สวัสดีครับ วันนี้เต้งก็พาตลอดมาที่น้ำตกที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยก็ว่าได้ นั่นก็คือน้ำตกคลองลาน
ก็ตอนนี้เป็นตอนยามเช้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกคลองลานกันนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปนะครับ เราจะไปเส้นทางธรรมชาติกันนะครับ ไปครับผม
น้ำตกคลองลานเป็นน้ำตกที่ไหลตกลงจากหน้าผาสูงระดับ 100 เมตร ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อขับรถเข้าไปในอุทยานก็จะมีจุดชำระค่าเข้าอุทยานคนละ 40 บาท
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าน้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
จากลานจอดรถเดินไปยังน้ำตกไม่ไกลนัก เสียงน้ำตกดังมาแต่ไกล จากลานจอดรถสามารถมองเห็นน้ำตกได้ เราจะเดินลัดเลาะไปตามโขดหิน ก่อนจะไปถึงน้ำตกก็ถ่ายรูปกันเพลิน เพราะแค่เห็นลำธารโขดหินและต้นไม้เขียวขจี ก็ดึงดูดให้เราถ่ายรูปสวยๆ ในที่สุดก็ได้ความสวยอลังการของน้ำตกที่ไหลลงจากหน้าผาสูงชัน
และด้านหลังนี่ก็คือน้ำตกคลองลานนะครับ แล้วก็จระเข้กินน้ำในตำนานนะครับ
สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพที่น้ำตกแห่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่มากในเรื่องของน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงและป่าไม้โดยรอบที่ยังเป็นเขียวขจีสวยงามปกคลุมน้ำตกแห่งนี้เอาไว้อย่างสมบูรณ์ ใครชอบถ่ายรูปจะต้องรักที่นี่อย่างแน่นอน
น้ำนะครับเย็นสดชื่นมากเลยนะครับ แต่ว่าใครที่มาเล่นน้ำที่น้ำตกคลองลานนะครับ ก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะหินค่อนข้างลื่นนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงน้ำตกนั้นก็ลึกประมาณ 1.5 เมตรนะครับผม เด็กๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม